บทสวดอภรนกะชาดุอภรณกะฐานะมกีทุติยังอหุตกิกาเอตะทายยะเมทาวีตังคณะเหยยะอภรกังภะคุมเวสระนังยันติพะภัตานิวานิจะอารามารุขาเจตยานิมนุษาพาะยะตัชิตาเนตังโขสระนังเขมังเนตังสระนัมุตตมังเนตังสระนัมาคามาสะพัสุขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสระนังคโตจะตาลิอริยะสัจจานิสามารถปัญญายประสติประสัตทุกขัง ทุกขะทูปปาทางทุกขะสะจะอติกมังอริยะสัจจ์อริยะอริยันจะอัตถังขีกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสนันังขมังเอตังสนนมุตตะมังเอตังสนันามะคะมะสัพพทุขาปมุตติบทสวดพัทเทกะรัตตะคาถาอาตีตังนานะวะคะเมยยะนับปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะธะตีตัมปะหินันต,งตังอปัตตญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาราไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงป,ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังสัทธาสัาทธา,าวิปัสติอตังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนปุรุหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่เงอเงันไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นเพื่อเจริญธรรมนั้นเนื่องให้ปลุกปลงเถิดอัเเชวะคิดจ,จะมาตะปังโขชัญญามะ,ะนงังทูเว พืทำความเพียรเสียในวันนี้แหละครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮิโนสังฆารันเจนะมหาสีเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหระต,ตะมาตันทิต,ตังตังเวพัเทกาลัโตติสันโตอธิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคันตั้งลางวันและกลางคืนนั้นเลยว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้เลย บทสวดพินหะปัจจะเวคณะปาถะราธรรมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะวงพ้คนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไกล้เป็นธรรมดาจะวงพ้คนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณ,ณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้คนความตายไปไม่ได้สับเพหิมีพยเยหิมานาะเพหินานาภาววิญาภาววเราจะละเว้นปิดต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาดจากของักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักโกมหิกรรมทายาทุกรรมโยนิ ธรรมะพันธุกรรมะปฏิสนโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสสามิกระยานางาาังวาปาปังวาตัสสะทายาโทรพระวิสามิเราทำำํากรรมอนไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นตายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปอีวังอามหิอภินหังปจัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาเจนิทุกขาพญปตตาเจนิพยาโสกปตตาเจนิโสกาโหตุสเพเพปีปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปทังปุญญสัมปทังสเพเทวานโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาฐานังทาธันตุสัทยะสีรังและคันตุสัปทาภาวนาพิจตตาหตุขัจันตุเทวตาคตาสเพทุสเพพุทธาพระปตตาปฏีกันนั้นแต่ยังพลังอรหันตานันตเตชินะอรขังประธามิสัพโสบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาทันธรรมยังปฏิทานคาถาโยคนามเส ยาเทวตาสันติวิหารลวัชนีทูเปคเลโพธิฆเลแตหิงแตหิงตาธรรม,มาทานเนะพระวันตุปูชิตาสดถิงกรนเจถวิหารละมันเถรเทราจามัชนา,าวกาจากพิคโวสารามิกา,นาธนปฏิอุปัสกาคามาจะาเท,าท,าทสามีคเามาจะอิสราสัปปาณภูตาสุจิตาพระวันตุเตสนาพุชาเยปิจาันทัสัมภวาสังเทสชาตาอัตววอธติกาปิญญาณิกังสมมารวรังปฏิจเตยทัเพเพีทุกขัสสะกรุตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธโมธมัตตราสปุกราสังโฆโหตุสมะโควะอัจชายะจหิตายะจ่าทำเหรักขันตุสัตโมสัพพีปิธรรมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะทำเมียริยปเวทิเตบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาพันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเซปุญญสิกธานิกตัตตสะยานัญญานิกัตตานิเมเตสจัปภาคิโนโหตุ สัตตานันตาปรมานกาเยปิยาคุณวันตาจักมายหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยาทิฏฐาวาอันเยมัชะตะเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมสงเตปุม,มาจตยโยนิกาปัจเจก,กะจตุโกการาสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเยปฏิทานัมเมอะุโมทันตุเตตยังเยจิบังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะ พุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสาตาสทาหุนตุเอเวลาสุจะชีวิโนโเขมปัทันจับปปนตุเจส,สาสาสิสจังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณตรงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชวนหล่าได้เป็นที่รับผู้มีคุณมีมันดาเลบดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีคันห้าและคันหนึ่งและคันสี่ต้องเที่ยอยู่ในวกน้อยและวพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานอิงถือ้อสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทียบทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดได้จงถึงทางเกษตรยเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิอน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทีฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนาตายไตร ด้วยการสัตยายบทสวดม,มนต์พระสูตรพระปริษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้ขาพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเสวนาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาบมนต์และธรรมทาเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วบทอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิรีพิราศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสัยยสงวรวัดวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามถิ่งตั้งขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดตั้งขึ้นในอนาคตขอจง ขอตรงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาทุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอนมงสวารเป็นพุทธบูชาสามพุบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัทธาร่วมสวดมรต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากไา่จะไปทั้งปวงลดจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรื่นเรองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคได้มาทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพิสปอร์ชัยทั้งสี่คืออายุวันนสุขภารยาเทินอน,นอุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน